เราจะแก้กันยังไงเราจะทำกันยังไงซึ่งให้ศาสนาเนี่ยค่อยๆดีขึ้นค่อยๆฟื้นขึ้นนะฮะก็ขอฝากอาจารย์ไว้ด้วยนะฮะขอบคุณครับ
มีทางเดียวนะคะ คือให้คนเข้าใจธรรมะถูกต้อง โดยการพูดความจริงทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นการรักษาคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ไปคิดกันเอาเอง แล้วก็ทำสิ่งที่ทำลายพระศาสนาโดยความไม่รู้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นต้องทราบว่าความไม่ดีทั้งหมดเพราะไม่รู้ค่ะ ถ้ารู้แล้วเป็นปัญญาที่มีความเห็นที่ถูกต้องว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นปัญญาจะนำไปในกิจที่เป็นประโยชน์และถูกต้องทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นกิจอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความเข้าใจธรรมะนะคะ ถ้าไม่เข้าใจธรรมะก็เข้าใจผิดทำผิดผิด เช่นสำนักปฏิบัติ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่ตรง ถ้าทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยให้คนไปทำ แต่ไม่มีความเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตรงกันข้ามกับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นการช่วยกันทำลายพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ส่งเสริม